ไปดูเรื่องราวดีๆบ้างดีกว่าค่ะคุณผู้ชม เรื่องของการหลอกลวงพี่น้องประชาชน ภาครัฐเองเนี่ยไม่นิ่งดูดายนะคะ พยายามที่จะหาทางเนี่ยที่จะป้องกันปัญหาต่างๆ โดยเฉพาะทางด้านของกรมที่ดินเอง เขาร่วมกับ 7 หน่วยงานค่ะ บูรณาการเลยในการที่จะออกหนังสือสำคัญสำหรับที่หลวง อันนี้จะเป็นการแก้ปัญหาการบุกรุกที่ดินของรัฐ ปีงบประมาณ 2567 นะคะ ทางด้านของนายชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย กล่าวถึงการบูรณาการความร่วมมือของ 7 หน่วยงานในครั้งนี้ เป็นกลไกที่จะสร้างความเข้าใจการรับรู้และความชำนาญงานของแต่ละส่วนงาน โดยการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และความเข้าใจเกี่ยวกับการดำเนินการ มีการหารือร่วมกันเกี่ยวกับการกำหนดแนวทางการตรวจสอบทะเบียนตำแหน่งแนวเขตที่ตั้งของที่ดินสาธารณประโยชน์ เพื่อออกหนังสือสำคัญสำหรับที่หลวงให้ครอบคลุมทั่วประเทศ ซึ่งก็จะสามารถแก้ไขปัญหา แล้วก็ลดข้อพิพาทเกี่ยวกับแนวเขตที่ดิน ระหว่างหน่วยงานของรัฐกับประชาชน แล้วก็หน่วยงานของรัฐด้วยกันเองด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นการรักษาผลประโยชน์ของประชาชนแล้วก็ประเทศค่ะ ขณะที่นายพรพจน์เพ็ญพาสอธิบดีกรมที่ดิน กล่าวว่าจากการตรวจสอบข้อมูลตามทะเบียนที่ดินสาธารณประโยชน์ ที่ยังไม่ได้ออกหนังสือสำคัญสำหรับที่หลวงทั้งประเทศจำนวน 16,209 แปลง เจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ แต่กลับไม่สามารถจะระบุตำแหน่งได้ ซึ่งอาจจะไปทับซ้อนกับแนวเขตที่ดินของเอกชนหรือของรัฐด้วยกันทำให้เกิดปัญหาในการออกหนังสือ หลังจากนี้ก็จะมีการเร่งดำเนินการอย่างเร่งด่วนต่อไปโอ้ยนี้ต้องขอบคุณมาก เพราะว่า
ค่ะ
เวลาที่เขาไปดูหนังสือที่ประชาชนอ่ะเขาส่งมาเขาขอความช่วยเหลือขอร้องเรียนเขาเคยมีเป็นเหมือนกับสายด่วน
ค่ะ
เชื่อไหมคะว่าเรื่องที่ดินเนี่ยคุณผู้ชมเป็นเรื่องต้นๆเลยเนี่ยปัญหาที่ดินทำกิเลต่างๆ
อืม
ดังนั้นกรมที่ดินเนี่ยลงไปช่วยดูในประเด็นเหล่านี้เนี่ยนะคะ สามารถที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องการบุกรุกอะไรต่างๆ
ค่ะ
ได้เนี่ย คลายความทุกข์ให้กับพี่น้องประชาชนจริงๆ
ใช่ค่ะต้องขอบคุณด้วยนะคะ